สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนะครับ วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่นะครับ จะมานำเสนอวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมี เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาและสะสม สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญกลม เนื้อโลหะนะครับ ลักษณะรมดำ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นทุกวันนะครับ เนื่องจากลักษณะของเหรียญที่มีเสน่ห์ ก็คือเป็นลักษณะเหรียญปั๊มก็จริงนะครับ แต่มีความหนาเหมือนเหรียญหล่อนะ น้อยนะครับที่จะพบเจอวัตถุมงคลลักษณะการจัดสร้างแบบนี้ แล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้ยังมีชนวนมวลสารที่น่าสนใจผสมอยู่ในเหรียญนี้ ก็คือเมื่อเราไปเจอสภาพเหรียญนะครับที่รมดำหลุดหรือว่าสภาพของการใช้งาน เราจะส่องเข้าไปเห็นเนื้อในว่ามีลักษณะของชนวนมวลสารเก่าผสมอยู่เยอะ เช่นมีคราบแดง มีสนิมเขียว มีพายเงินปะปนอยู่ในเนื้อเหรียญ วัตถุมงคลรุ่นนี้นอกจากลักษณะของเหรียญที่มีความคลาสสิก พิจารณาแล้วถูกใจนะครับ ถูกใจ ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่เรียบไปเลยนะครับนะเนี่ยเราจะสามารถแยกแยะเหรียญแท้เก๊ได้อยู่หลายจุดนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องประสบการณ์นะครับ จะพูดง่ายๆ คือวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากของหลวงปู่คำมีรุ่นหนึ่ง ผมเคยเล่าเรื่องไว้หลายคลิปแล้ว วัตถุมงคลรุ่นนี้ตัวยันด้านหลังเนี่ยเป็นยันที่มีมาตั้งแต่โบราณก็คือ ยันนะกินไม่รู้สิ้นกินไม่รู้หมด นอกจากนั้นก็ยังประกอบด้วยอักขระเลขยันที่เพิ่มเติมเข้าไปอีก ยันนะกินไม่รู้สิ้นกินไม่รู้หมดเนี้ยก็มีทั้งตำรับของสมเด็จลุนและก็ศิษย์สายหลวงปู่สุข ซึ่งผมก็ได้ค้นหาและก็พูดคุยไปหลายครั้งสำหรับยันนี้ก็มีอุปเทศในการใช้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคนะกินไม่รู้สิ้นกินไม่รู้หมดตามชื่อยันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูจุดพิจารณากันนะครับ ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมีเสน่ห์ยังไงนะครับนี่ลักษณะของหลวงปู่คำมีนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญครึ่งองค์นะเป็นเหรียญปั๊มก็จริงนะครับ แต่เหมือนหล่อโบราณนะครับนี่ ดูนะครับ ตัวหนังสือเขียนไว้ว่าฉลองครบอายุ 93 ปี ถ้าเรานับเทียบตามพ.ศ.เกิด แล้วก็ตามอายุหลวงปู่เนี่ย น่าจะประมาณปี 2515 ซึ่งปี 2515 เนี่ย เป็นปีที่มีความสำคัญ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยมีลูกศิษย์ที่อยู่เมืองลาวเนี่ย ได้นำชนวนมวลสารจากวัดร้างเมืองลาว ก็คือพระพุทธรูปเก่าแก่เนี่ย มาถวายหลวงปู่ ให้หลวงปู่สร้างรูปเหมือนองค์จริงนะครับ ที่ตั้งประดิษฐานไว้ที่วิหารของหลวงปู่ ซึ่งมีผู้คนไปกราบไหว้จนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนี้นะครับ ยังนำชนวนมวลสารที่เหลือเนี่ย สร้างวัตถุมงคลที่เป็นหลักๆเลย อีกสองอย่างที่ชัดเจนนะครับ ก็คือพระบูชาปี 15 แล้วก็มีพระกริ่งไพรีพินาศอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่ามีการจัดสร้าง แต่สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จากการตรวจสอบแล้วก็ส่องพิจารณาเนี่ยของเพื่อนๆสมาชิกพระเครื่องเนี่ย ที่มีเหรียญนี้สะสมอยู่เนี่ย ก็มีส่วนเลยว่าวัตถุมงคลหรือชนวนมวลสารพระกริ่งไพรีพินาศหรือพระบูชาเนี่ยมีส่วนผสมอยู่ในเหรียญนี้ ประกอบกับปีพ.ศ. ที่สร้างเนี่ย เป็นปีพ.ศ. ที่เป็นปีเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูจุดพิจารณาจุดที่เราจะต้องพิจารณากันว่าวันข้างหน้าเนี่ย หากได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วมีของเก๊เนี่ย เราจะพิจารณายังไงบ้างนะ ผมคิดว่าหนึ่งเลยก็คือความลาดเอียงของเหรียญเนี่ย เห็นไหม เหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย มีความลาดเอียงนะ ก็คือเป็นเนินนะ ไม่ได้เรียบ เหรียญไม่ได้เรียบไปทั้งหมดนะ อันนี้เป็นลักษณะกว้างๆนะ ส่วนลักษณะอันต่อไปก็คือบริเวณหูเหรียญด้านซ้ายมือของเราเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ จะมีกลุ่มเส้นขนแมวเป็นเส้นๆวิ่งขวางอยู่ นี่ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาจุดที่หนึ่งนะ สังเกตกันนะครับ นี่นะ เห็นไหม บริเวณหูเหรียญนะครับ เมื่อเราพลิกเหรียญไปด้านหลังเนี่ยนะ บริเวณหูเหรียญซ้ายมือของเราเนี่ย เห็นไหม จะมีกลุ่มเส้น กลุ่มเส้นวิ่งอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ นะ นะ ให้สังเกตดูนะครับ นะ แล้วพลิกนิดเดียวเองจะเห็นขอบตัด ซึ่งเป็นจุดสังเกตที่หูเหรียญเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วพอเราไล่มาเรื่อยๆนะ นี่ เดี๋ยวผมจะพลิกไล่มาให้ดูนะ นี่ ขอบตัดมาเรื่อยๆ นี่ นะนี่ ขอบตัดก็จะเป็นขอบตัดธรรมชาติกระเด้ง ก็คือตัดไม่ขาดนะครับมีรอยมีรอย นะมีรอยมาเรื่อยๆเลยนี่ นะนี่เห็นไหม เราก็พิจารณาไปเรื่อยๆนะครับพิจารณาไปเรื่อย จนจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับนี่ จุดจุดหนึ่งนี่จุดนี้นะครับนี่ บริเวณประมาณนี่กึ่งกลางเหรียญเลยนะครับนี่ กึ่งกลางเหรียญเลยนะ เห็นไหม จะมีที่ ตัดจนเป็นขาดเลย นี่หนึ่งจุดนะครับ แต่สำหรับจุดนี้ผมลองพิจารณาแล้ว บางเหรียญมันก็จะกระเด้งนิดๆเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ นะจะตัดขาด อยู่จุดหนึ่งเนี่ยจุดที่เห็นเนี่ยครับนี่ นะครับ นี่ คือในอนาคตข้างหน้านะครับเราต้องพิจารณาจาก ขอบตัดเป็นหลัก นะอันนี้ก็มาบอกกันไว้นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย วัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีเนี่ยนี่อันนี้เป็นเส้นอยู่นูนอยู่เส้นหนึ่งนะ เห็นไหมเส้นข้างบนเนี่ย นะ ผมก็พยายามจดจำนะครับไว้วันข้างหน้านะครับ เพื่อเป็นหลักในการพิจารณานะครับนี่ ถ้าเราเบี่ยงนิดเดียวนี่ตรงหูเหรียญนี่ไอ้ตรงนี้ชัดเจนเลย นี่ หลังจากต่อกับเส้นนี้เลยนะนี่ ต่อกับเส้นขวางของหูนะ ส่วนเนื้อเหรียญเนี่ยผมส่องให้ดูเห็นไหม จะมีรอยย่น นะ ผิวเหรียญเห็นไหม นะครับนี่ ที่ระลึกดูดิดูผิวเหรียญเห็นไหม นี่ นะครับ มี นะถ้าเป็นส่องเนื้อในจริงๆนะเดี๋ยววันหลังจะหาเหรียญที่มันแบบ สึกๆหน่อย เอามาให้ดูนะครับ นี่ วัตถุมงคลรุ่นนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ราคาขยับสูงขึ้นนะครับ ล่าสุดนี่ องค์ละ600-700นี่มีคนเหมาไปหมดเลยนะเป็น10เหรียญเลยนะครับ นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ สวยๆดำๆเดิมๆนี่ก็ประมาณพันนิดๆละ1,000 กว่าบาท นะครับ นี่ ดูหน้าหลวงปู่นะครับนี่ อันนี้ผมซูมให้เห็นชัดๆนะครับนี่ ไปหน้าหลวงปู่ นี่ดูห่วง นี่บริเวณห่วง นะ เห็นไหมอันนี้มีเส้นด้วยนะ นี่มีเส้นวิ่งเหมือนกันที่ห่วงนะครับนะ อันนี้ก็เป็นหลักพิจารณานะครับ เอาหลักพิจารณาของหลวงปู่ก็แล้วกันนะครับ จะได้นะ เดี๋ยวมันจะมีเส้นขนแมวอีก ถ้าเกิดเราไม่เห็นขอบตัด นี่เห็นไหม ยอยักษ์เนี่ย อายุเนี่ยจะมีเส้นขีดเส้นหนึ่งนะครับ นี่เห็นชัดๆนะครับ นะ นะครับ ก็วันนี้นะครับ อาจจะยังไม่มีของเก๊หรอกครับ แต่วันหน้าไม่แน่นะครับ เพราะว่าผมสังเกตมาหลายๆรุ่นของหลวงปู่เนี่ย เริ่มมีเหรียญที่แปลกๆออกมาบ้างนะ ก็ต้องค่อยๆพิจารณากันต่อไปนะครับ แต่เหรียญเนี้ย ผมมีเวลาว่าง ผมก็เลยเอามาพิจารณาร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกัน ลักษณะเส้นขนแมวเนี่ย เนื่องด้วยเป็นเหรียญหนาและเป็นเหรียญหล่อ ผมว่าน่าจะเจอจุดนี้แหละ ที่พอเห็นชัดเจนนิดนึง นี่ ยอยักษ์ขีดเนี่ย อายุเนี่ยนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีนะครับ ของหลวงปู่คำมีนะครับ อีกหนึ่งรุ่น เหรียญฉลองอายุ 93 ปี ยกช่อฟ้าพระอุโบสถ ใครยังไม่มีนะครับ ก็ลองสะสมดูนะครับ วัตถุมงคลนี้ นี่ เจอเส้นขนแมวอีก นี่ ใต้ออ่างเนี่ย กับสระอุเนี่ย เห็นไหมนะ ก็ลองพิจารณานะครับ อาจจะวันข้างหน้าไม่แน่นะ ของเก๊ก็อาจจะทำได้ก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องพิจารณาโดยรวมหลายๆอย่างก็แล้วกันนะ โดยรวมหลายๆอย่าง เหนือสิ่งอื่นใดก็มีเหรียญจริงไว้พิจารณา แล้วก็ดูเนื้อหามวลสารข้างในนะ ผมว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ชนวนมวลสารนะ จะหามาทำน่าจะยากละ เพราะว่าน่าจะเป็นชนวนมวลสารที่เก่าเกินอายุพอสมควรเลยนะ รุ่นนี้ดีนะครับ ลองใช้ อาราธนาใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะ เดี๋ยวมีเวลาว่างนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีนะมาพิจารณาไปทีละรุ่นทีละรุ่นนะ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีเนี่ย เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นทุกวันนะครับ ในกลุ่มของหลวงปู่นะครับ ก็ทะลุหมื่นกว่าคนไปแล้วนะ มีทั้งผู้ที่นำวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชา แล้วก็มีทั้งนะครับมาเช่าไปบูชานะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ